ฝากขาย ID นะครับ อันนี้เป็นระบบของ Android เนาะซึ่งทั้งหมดมีอยู่ที่ 7 EX แต่ก่อนหน้านั้นมี Red Lock ด้วยเนาะเดี๋ยวพาดูเหรียญก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันดับแรกเลยคือเหรียญนั่นเองอันนี้รอบล่าสุดแล้ว อันนี้ก็น่าจะเติมแล้วแลกมาด้วยนะครับ ในส่วนของโอเคไคโดมีจบลูฟี่โอเค แลกมาแล้วเนาะบาวแมน ทันหมดเลยนะครับ ช่วงคิดรออะไรทันเรียบร้อยเลยครับ ปีนี้ทันนะทันแล้วก็มีถึง Red Lock แต่ Red Lock มีแค่เดียวมั้งใช่ครับ จบที่เท่านี้เนาะโอเค อันดับต่อมาเดี๋ยวเอาในส่วนของ EX ให้ดูเนี่ยตามนี้เลยครับ ทั้งหมดมี 7 ตัวนะอุซอปอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวขอเอาออกได้ไหม จะได้ไม่งงนะครับผม แล้วก็มีคิงก็ไม่เกี่ยวขอเอาออกเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่งงนะ เป็นตามนี้นะครับ คิดรอ 100 เพชรแพงเนาะคิดรอโซโลยามาโตะมีนะครับ เพชรกลางเนาะอันนี้เพชรกลางเพชรกลางถูกกลางนะครับ ก็เรียกว่าเล่นได้ทุกสีนะ ถ้าถามผมนะโรเจอร์คู่ไคโด คิดรอคู่ยามาโตะ แม่ใหญ่คู่กับโซโลหนวดดำเอาไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> ครับ ส่วนเศษมีอยู่ 200 นะครับ เพชรมีอยู่ 50 เดี๋ยวเอาในส่วนของเหรียญให้ดูนะฮะว่าเหลืออะไรบ้างละกันนะครับ ไม่น่าเหลือครับ โอเค ไม่เหลือครับ ชัดเจนเนาะน่าจะเอาใส่หมดแล้วครับ ใส่หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ น่าจะใส่โซโลมั้ง ใช่ครับเนี่ยใส่ให้โซโลละนั่นเองนะครับ จบอันนี้คือ EX นะฮะอันดับต่อมาเดี๋ยวเอาเศษให้ดูไม่น่าเหลือนะ โอเคมี 900 ก็คือ 1,000 นะครับ โดยเฉลี่ยทำ Overboost ได้อยู่ที่ 40 นั่นเองเนาะมูลค่า ID อยู่ที่ 1,900 บาท 7 EX Android นะครับ หากใครชอบก็สามารถติดต่อมาทางเพจโดยตรงได้เลยนะครับผม หากใครที่กำลังสนใจ ID นะครับ ซึ่งผมจะเอาไว้ในช่อง YouTube อยู่ใน Playlist นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีคำว่าฝากขาย ID และสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละ ID ก็จะมีเป็นตามนี้ ส่วนถ้า ID ไหนขายออกแล้วเนี่ยผมจะเขียนคำว่าปิด ดังนี้นะครับ ส่วนถ้ามีอีกกรณีหนึ่งเช่น สมมุติอย่าง ID บางอย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ราคา 8,000 อย่างเงี้ย ถ้าหากใครอยากจะต่อราคาหรืออะไรเงี้ยสามารถทักทายมาได้เลยทางเพจย้ำว่าทางเพจเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทาง Facebook เนี่ยเริ่มมีการปลอมตัวผมแล้ว อย่างบางคนอาจจะไปคุยแล้วขอเอ้ย addjoe ดู ID ให้หน่อยสิ แล้วก็ขอ ID แต่จากนั้น ID หายเลยนะครับ ดังนั้นเป็นไปได้ทักคุยในเพจเท่านั้นเนาะ ส่วนราคาที่เห็นนะตอนนี้ 3,000 5,000 600 อะไรว่าไปครับ ซึ่งทุกราคาสามารถพูดคุยกันได้ เพราะที่เหลืออยู่ที่เจ้าของ ID ว่าจะลดราคาให้หรือไม่ลด หรือว่าจะมาแลกหรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันเป็นในกรณีไปและกันนะครับ ส่วน ID เป็นตามนี้ย้ำอีกที ถ้าออกแล้วผมจะเขียนคำว่าปิดเป็นตามนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ดูในช่อง YouTube Playlist ตามนี้ได้เลย